นี่ติดอันนี้อันใหญ่ๆนี่เหรอแผ่นใหญ่นี่เลยเหรอเห็นเล็กๆทางรัสกายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากหันนี่หน้าหาอ่อเดี๋ยวมันก็ยิงใส่หน้าอ่อแตกเนี่ยฮะรัสกายถือไว้ที่พอจะถ่ายฮะยังไม่เสร็จเลยเนี่ยหัวยังไม่ใส่เลยถือไว้ก่อนพ่อถ่ายแป๊บนึงถือโชว์เพื่อนหน่อย มือออกนะเดี๋ยวดูสุดท้ายมันนี่นะครับสกายทำรถถังนอ้องกเนาะหน้าตามันเหี้ยเลยเออสวยเลยอันนี้ยังไม่เสร็จละแค่เสร็จละยังไม่มีห้องควบคุมน้อหรอกเนานะเอเอทะเลเหนืยนะเออเอเราก็อยูออย่บนเหนือน แต่ล้ออะไรข <c oughs> ี้ร้อนเหรอไอขี้ร้อนเหรอไอขี้ร้อนเหรอใกล้แล้วนาเดินไปะลูกไปลวกนะเอาเเอาไม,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 มเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอากระดาษมาปิดตรงนี้หมือนโอ้มันปิดไม่ได้

อาลุกดูสิือโชว์ให้เพื่อนดูสิเหมือนหน้าเลยดีดถังกันสกายนะครับโหสุดยอดเลยครับเกนาตอน้มันหลุดลครับจิงอ้าวหาไม่เชื่อ่ะดลกสิโชว์ให้เพื่อนดูสิ เหยยมือน่าเลยดีดีมีุ่งทางการสกายนะครับโหสุดยอดเลยครับเน้าตึงอ้าวอ้าวไม่เชื่อมั้หน่าจะนี่มิกิซูมิกิซูกับอะไรอ่ะซูกับเรือเ่อซกับเรืออะไร <laughs> นี่เหรอโอ้สกายยิงพังเลยนะยิงลูกเลยพังหมดเลยอยถ้าถ้าลองถ้าลองต่อรถถังดูดิถ้าถ้าลองต่อรถถังดูดิ <Okay. S 2> ว่ามันจะได้ไหมหมดแล้วตัวต่อไม่มีแล้วแลดูนี่เลเอออ่ะต่อรถถังนี่หน่อยเอเอ เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยต่อฮนะก็ทำงานก่อนอครับสลักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สกายด้วยนะครับถ้าชอบคลิปใหม่ใ่ก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวสกายจะทำคลิปใหม่ๆ่ให้เพื่อ,อนๆได้ดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สกายด้วยนะครับสวัสดีครับ